สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟัง เรื่อง ผีกะ เสียงกระซิบกลางดึก ถ้าเจอใครมองคุณตาแดงๆยามค่ำอย่าเผลอทัก เพราะมันอาจไม่ใช่คน
คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องที่หลายคนในหมู่บ้านผมไม่อยากพูดถึง เรื่องของผีกะ ที่เขาว่ากันว่า มันจะมาเงียบๆเหมือนลมหนาวพัดผ่านหลังคา แต่ถ้าใครเจอมัน บางคนไม่มีโอกาสได้เล่าให้ใครฟังอีกเลย คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีใครแอบมองจากมุมมืด
หมู่บ้านผมอยู่เหนือสุดติดป่า ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและทางดิน คืนที่พระจันทร์แหว่งครึ่งฟ้า เสียงหมาหอนยาวเหมือนลากลมให้หนาวขึ้น คนแก่เล่าว่าผีกะ เป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เรียนวิชาอาคมผิดครู วิญญาณออกจากร่างตอนกลางคืน ไปสิงกินของดิบ เลือดสด หรือเนื้อคนป่วย ร่างที่นอนอยู่บ้านจะซูบซีด มือเท้าเย็นเหมือนศพ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีก่อน ยายพุ่มในหมู่บ้านเริ่มป่วย ไม่มีใครรู้ว่าเป็นอะไร หมอมาก็หาสาเหตุไม่เจอ แต่ทุกคืนยายจะครางแผ่วๆ เหมือนคนฝันร้าย ชาวบ้านเริ่มสังเกตว่า ตอนดึกๆ จะเห็นเงาผู้หญิงตัวเล็ก ผมยาว ยืนจ้องบ้านยายจากไกลๆ พอมีคนลองเดินเข้าไปดู เงานั้นก็หายวับไปเหมือนละลายกับความมืด คืนนั้น ลุงทวนซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ตัดสินใจเฝ้า เขาเล่าว่า เวลาประมาณตี 2ได้ยินเสียงเล็บขูดประตู กึก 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 ลุงค่อยๆย่องไปดูทางหน้าต่าง แล้วก็เห็นผู้หญิงตาแดงก่ำ ปากสะแยะยิ้ม มือมีรอยเล็บยาวสีดำ ยืนก้มๆเงยๆ ราวกับดมกลิ่น ทันใดนั้น เธอเงยหน้ามา ตาแดงคู่นั้นจ้องตรงเข้ามาที่ลุงพอดี
ถ้าเป็นคนจะกล้าเปิดประตูไหม
ลุงทวนรีบสวดมนต์ตามคาถาที่ผู้เฒ่าเคยบอก เสียงนั้นค่อยๆเบาลง เช้าขึ้นมา ชาวบ้านพบว่าหญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านล้มป่วยหนัก ผิวซีด ปากเขียว ร่างกายอ่อนแรงเหมือนคนโดนสูบเลือด และหลังคืนนั้น เธอก็หายตัวไป ไม่มีใครเจออีกเลย
คุณแก่ยังเตือนเสมอว่า ถ้าเดินคนเดียวกลางคืน แล้วได้ยินเสียงเล็บขูดประตู หรือรู้สึกมีคนมองจากมุมมืด อย่าเอ่ยปากทัก และอย่าเดินไปดูเด็ดขาด เพราะบางทีสิ่งที่รออยู่อาจไม่ใช่คน
คืนนี้กลับบ้าน ลองฟังให้ดีว่ามีเสียงอะไรขูดอยู่ที่หน้าต่างไหม ถ้ากลับไปนอนแล้วฝันว่ามีใครมายืนจ้อง อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นแค่ฝัน คุณจะรู้ว่าผมไม่ได้โกหก เมื่อคุณเจอมันเอง